สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ผู้สุคนและพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโบ้โชล่า สຽງແຄນລາວพี่น้องมื้อนี้บ้าโบสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่ เป็นถนนคอนกรีตพี่น้อง เป็นถนนคอนกรีตพี่น้องออกมาในป่าออกมาแต่ไฮที่ห้า อยู่จังหวัดนครพนมท่านผู้ชมนี่บาโบกับพึ่งสิเห็นนี่แหละ โอ้ คือยังคักในถนนเมืองไทยเนี่ยเป็นแต่ป่าเนี่ย ป่า ข้างหน้าเนี่ยเป็นหน้าเขาเนี่ย เดี๋ยวบาโบสิพาท่านผู้ชมขี่ไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆว่า ทางนี่มันจะไปสิ้นสุดอยู่ไส เนี่ยทางไปไฮไปหน้าเนี่ยพี่น้องเนี่ย ยังเป็นคอนกรีตอย่างดีโอ้โห เดี๋ยวบาโบสิย่างลงไปเบิ่งก่อน โอ้ทงไฮทงหน้าพี่น้องเอ้ยสายมือบาโบนะ ถนนคอนกรีตอย่างดีพี่น้องมันเอาเงินมาได้สาย อันนี้คือทางไปไฮไปนาของแท้เลยพี่น้อง อยู่ นครพนม อยู่นครพนมพี่น้องเนี่ย
กุสุมา
อยู่กุสุมาลย์เลยพี่น้องแล้วเนี่ย บ้านม่วง โอ้โหถนนคอนกรีต อย่างดีเลย ว้าโอ้ ทางไปนาเลยพี่น้องนี่บ่แม่นทางหมู่บ้านเด้ เนี่ยเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งจนฮอดสุดพู้นแหละว่าเส้นทางเนี่ยมันไปสุดอยู่ไส โอ้โห บ่น่าเชื่อ สุดยอดถนนประเทศไทย โอ้โหขนาดทางไปนาเด้นี่ อันนี้คือทางไปนาของแท้เลยล่ะพี่น้อง เนี่ย ทางออกจากหมู่บ้านมั้งนี่เลยจังได เนี่ยขวามือก็เป็นบ้านคนพี่น้องเอ้ย อ้าว เนี่ยก็ทางไปนาคักๆเลยล่ะ ผมมีรถแล่น ซึ่งบ่าวโบ้ผ่านมาพี่น้องเอ้ย ผ่านมา มาเห็นก็เลยแปลกใจว่า เฮ้ย อันนี้ทางไปนาของแท้ตัวเนี่ย เทถนนคอนกรีตอย่างดีพี่น้อง เบิ่งเอาติล่ะ โอ้โห ผู้ใดมาเทไว้วะ <laughs> เนี่ย ออกมาก็เป็นทางหลวงพี่น้อง ออกมาเป็นทางหลวง เนี่ย เนี่ย ออกมาเป็นทางหลวงเลย ตรงไปก็เป็นถนนคอนกรีตคือกัน เอาละพี่น้อง ส่ำนี้แหละ บ่าวโบ้พาพี่น้องมาเบิ่งความแปลกว่า ทางเข้าไปไฮ่ไปนาเขาคือจั่งเป็นคอนกรีตพี่น้อง ผู้ใดเขามาปูไว้คือจั่งรวยแท้เนาะพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อทุกการติดตามพี่น้อง รับชมด้วยความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าท่านมีข้อมูลก็ช่วยตอบบ่าวโบ้มาแหน่ สำหรับคลิปนี้สำบายดี สวัสดีครับ